สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Secrets Cosplay วันนี้เพจะมาแต่งหน้าคอสนะคะเป็น Zero Two นะคะ ซึ่งขออภัยนิดนึงเล็บเราจะไม่ลบนะคะ เพราะว่าเราหาน้ำยาลบเล็บไม่เจอก็จะแต่งทั้งๆที่เล็บแม่งแดงอยู่อย่างนี้นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เป็นสีดำนะคะทุกคนตอนนี้กลายเป็นสีแดงแล้วเพราะว่าน้ำยาทาเล็บสีดำค่อนข้างที่จะไม่ติดนะคะ ก็เลยสีแดงทาทับแม่งเลยค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวขอเข้าไปใกล้กล้องนิดนึงเพื่อที่จะให้ทุกคนเห็น makeup กันอย่างชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะคอสเพย์เราต้องใส่เน็ตคุมผมกันก่อน จะบอกว่าเน็ตคุมผมในวันนี้เราเลือกใช้เป็นสีครีม ไม่ใช่เพราะว่าจะทำให้เนียนแต่อย่างไร เพราะกูหาสีดำไม่เจอค่ะ วันนี้นะคะเรามี item ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัวนี้นี่เอง เป็น Nami Make Up Pro AA Aura Primer นะคะ เป็น primer ที่เราจะใช้ก่อนที่เราจะลง everything ทุกอย่างบนหนังหน้าเรานะคะถามว่าการใช้ไอ้นี่มันดีตรงไหนนะคะ การใช้สิ่งนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันจะช่วยปรับผิวหน้าเราให้สว่างขึ้น แล้วก็ทำให้แบบว่าพวกรอยดำรอยแดงแบบนี้มันดูจางลงนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ ขอลดแสงลงไปนิดหนึ่งนะคะ ก็เอาละเราจะเริ่มลงกันนะคะ จะบอกว่าตัวนี้ไม่ควรลงเยอะนะ ควรลงบางๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเราจะลอยนะคะ มันจะทำให้หน้าเราสว่างขึ้นเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ปรับผิวให้มันขาว bright โดยอัตโนมัตินะคะ ก็ primer เนี่ยมันเลือกได้หลายแบบเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน primer นะคะ ที่วันนี้เราจะหยิบยกกันมาใช้นะคะ ก็จะใช้พับ นะคะในการเกลี่ย ตอนแรกอะกะว่าจะแบบทำคลิปแบบสอน makeup แบบจริงจังบาสจริงจังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าโดน request ขอมาค่ะว่าเออกลับไปบ่นแบบเดิมเลยดีแล้วนะคะ คนไทยชอบให้บ่นอะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่คนไทยชอบให้บ่น คือมีหลายคอมเมนต์มากเมื่อตอนที่เราคอสเกโทนะคะว่าทำไมพี่ไม่ทำคลิปบ่นแล้วหรอ ชอบคลิปเดิมมากกว่าแบบแต่แบบนี้ก็โอเคอยู่ แสดงว่าโอเคก็คือไม่ได้ค่ะ ได้อยู่ก็คือไม่ได้นะคะ ทุกคน ก็รู้แหละว่าคงไม่ชอบคลิปแนวนั้นว่าเออไม่ต้องการคลิปที่แบบว่า อธิบาย pure ๆ เวลาสอนความรู้ก็ไม่เอาเออได้เดี๋ยวเราก็จะมานั่งบ่นกันนะคะ แต่นี้เป็น primer แบบทำให้ผิวหน้า bright นะคะ มันก็จะมีความขาวมาหนึ่งเฉด ยอมรับว่าหนึ่งเฉดของเราก็เกือบเทาแล้วแหละ หรือมันเทาอะมันเทาแน่เลยต้องเทาแน่เลย เออเทาจริงเลย เอาว่าพอลงรองพื้นแล้วมันก็จะดูดีขึ้นนะคะ จริงๆมันเหมาะสำหรับผิวคนที่แบบขาวอมชมพูอะแม่งจะดีมากเลยเว้ย AA ครีมตัวเนี้ย แต่ไม่เป็นไรเราอยากให้ผิวมันขาวขึ้นเฉยๆนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ จะใช้เป็นตัวนี้ต่อนะคะ Srichand S Satin Cover Perfect Foundation นะคะ เป็นรองพื้นนะคะ กันเหงื่อปกปิดทุกรอยสีผิวนะคะอยู่กัน UV แล้วก็เนื้อครีมเกลี่ยง่าย เขาอุตส่าห์การันตีให้เราขนาดนี้ว่าเนื้อครีมเกลี่ยง่าย จริง ๆ ก็ซื้อมาเพราะว่ามันถูกนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ลดราคาตอนช่วงตรุษจีน ก็เลยเห็นว่าเออมันถูกดีนะคะ ก็เลยซื้อมา แต่ถามว่ามันเกลี่ยง่ายไหมก็เกลี่ยง่ายจริงค่ะ แต่เนื้อค่อนข้างที่จะหนืดนิดนึงนะคะเอาจริง ๆนะคะ ว่าถ้าชอบอะไรก็ซื้อๆไปเถอะนะคะ ก็ ยอมรับนะคะว่าเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่โดนรุ่นพี่ป้ายยามาหนักมากว่ามันดีนะคะ โดนรีวิวมาหนักมาก โดนคน เรียกไอดีโปรโมทมาหนักมากว่ามันดีถามว่าดีจริงไหมก็ดีจริงค่ะแต่โดยส่วนตัวไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันอมเหลืองนะคะก็เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่แต่ถามว่าใช้ได้ก็ใช้ได้แหละนะเธอเรียบร้อยแล้วเราก็จะดูขาวแบบไม่เป็นธรรมชาตินะคะก็ถ้าถามว่าหน้าเทาไหมก็ในระดับหนึ่งค่ะหน้าเทากับคอแน่นอนนะคะแล้วก็จะ make คอนิดหนึ่งตอนแรกก็กะจะไม่ make แล้วเพราะขี้เกียจนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราก็อุตส่าห์เทาได้เบอร์นี้แล้วเราก็จะพยายามเทาต่อไปนะคะต้องหน้าเทาทั้งคอทั้งหน้านะเจ๊ เอาค่ะถ้าถามว่ามีใครคอมเมนต์ไหมคะว่าพี่หน้าเทามีค่ะถามว่าพี่สนใจไหมพี่ไม่สนใจค่ะพี่ชอบในสิ่งที่พี่ทำนะคะ แต่ถามว่าพอตัวเองรู้ว่าตัวเองหน้าเทารู้สึกไงตลกจริงๆวันนี้เราต้องกบคิ้วสักนิดนึงนะคะแต่ว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากาวสักชนิดเลยวันนี้ก็เลยจะไม่ทั้งแปะขนตาแล้วก็จะไม่กบคิ้วให้มันดูว่าวังนะคะเป็นแป้งของ Srichand นะคะตัวนี้ถือว่าเพชอบ packaging นะคะแต่ถามว่าตัวเนื้อเพก็โอเคอยู่แต่ว่าไม่ค่อยชอบความฝุ่นของมันเลยอะเห็นปะ อย่า ไม่ชอบความฝุ่นเท่าไหร่นะคะ ให้คะแนนความฝุ่นไม่ผ่านนะคะเพราะรู้สึกว่าตัวนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะคะถ้าถามว่า ใช้จริงได้ไหมก็ใช้จริงได้ค่ะมันไม่เหมาะกับการใช้แปรงในการแต่งนะคะเพราะว่าตัวนี้ฝุ่นเยอะมากเลยมันควรใช้พับในการแต่งจะ work กว่านะคะแต่ว่าฉัน ไม่มีพับฉันมีแป้งฉันก็จะใช้แป้งในการแต่งนะคะการที่เราจะเขียนคิ้ว zerotwo นั้นได้เราจะต้องเขียนคิ้วให้มันตรงเนาะแล้วก็ถ้าจะให้ดีคือต้องเป็นสีชมพูแต่เราไม่มีสีชมพูค่ะเพราะว่า palette ที่มันเป็นอลังการงานเวอร์วัง386เฉดสีฉันหายไปแล้วค่ะฉันก็จะใช้เป็น palette สีน้ำตาลนะคะในการเขียนคิ้ว ติ๊งๆตัวนี้สามารถหาซื้อได้ค่ะราคาไม่แพงนะคะกะว่าจะซื้อใหม่อยู่นะคะเพราะว่าเฉดสีที่ใช้บ่อยที่สุดมันหายไปแล้วเวลาถ้าเราสังเกตว่าตัวเราชอบใช้เฉดสีไหนมากที่สุดก็ดูจากที่มันแหว่งไปนะคะสีออกน้ำตาลอ่อนก็แล้วกันวันนี้ใช้น้ำตาลอ่อนเพราะใช้น้ำตาลเข้มไปเยอะแล้วเดี๋ยวมันหมดนะคะเดี๋ยวไม่มีเขียนไว้ everyday look นะคะ จ้ะเรียบร้อย เราก็จะค่อยๆเขียนนะคะในบริเวณของคิ้วพอเราเขียนคิ้วแล้วเนาะเราก็จะเขียนให้เป็นทรงตรงนะคะเพราะว่าZero Two เนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงที่คิ้วทรงแบบตรงตรงเลยจ้ะตรงไปไหนก็ไม่รู้จ้ะแต่ที่รู้ๆก็คือตรงนะจ๊ะ เห็นปะ มีความคิ้วทรงตรงนะคะแต่ก็ไม่ได้ตรงเยอะนะคะจะมีความแบบหน้าบ้านนอกแล้วก็หางคิ้วนะคะจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มในการเขียนจ้าหางคิ้วต้องให้มันแบบว่ามีความคมนิดนึงนะคะเห็นปะว่ามันจะเขียนเลยคิ้วจริงมานิดนึงนะคะเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยมันเห็นปะมันจะมีแบบว่ารอยแหว่งๆที่มาจากตัวคิ้วจริงของเราเนาะเราจะใช้เป็นตัวคอนซีลเลอร์ในการกลบนะคะจะใช้คอนซีลเลอร์แบบไหนแล้วแต่ถนัดค่ะ ชักนิดหนึ่งนะคะให้มันแบบว่าเข้าค่ะเราจะกลบในบริเวณที่เราไม่ได้ใช้มันนะคะเพื่อที่ให้คิ้วเราเนี่ยมันดูคมมากขึ้นจ้า ประมาณนี้เห็นปะ นี่มันก็จะกลบในบริเวณที่เราไม่ได้ใช้มันจริงๆอะนะในการที่จะเกลี่ยก่อนนิดนึงนะคะเกลี่ยข้างๆก่อนนิดนึงให้มันดู smooth ไปกับหนังหน้าเรานะคะจากนั้นก็ใช้เป็นแป้งนะคะแป้งใช้กันแป้งนะคะแป้งตัวเดิมเพิ่มเติมคืออาจจะต้องวนนิดนึงวนฟืบฟืบฟืบจากนั้นไม่ต้องเคาะออกค่ะแล้วก็ค่อยๆ tap ไปเลยนะคะ ค่อยๆ tap ให้แบบว่ามันมีความเนื้อสม่ำเสมอกับสีหน้านะคะ นี่ทุกคนก็จะได้คิ้วทรงนี้กันนะคะเราจะลงอายแชโดว์กันที่เปลือกตากันนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นโทนสีชมพูแดงนะคะเพราะว่า character ตัวละครเนี่ยถ้าสังเกตในแอนิเมชันดีๆเนาะใต้ตาน้องจะเป็นสีแดงแบบแดงเลยนะคะทุกคนเราใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเฉด undertone สีชมพูแดงทั้งหมดนะคะก็ขอลงเปลือกตากันก่อนนะซึ่งวันนี้จะไม่ติดขนตาปลอมนะคะเราก็จะปลอมให้ถึงที่สุดก่อนนะคะสีอ่อนก่อนจะใช้เป็นตัวนี้นะคะลงไปบริเวณหัวตานะคะ ไม่ขึ้นสีเลยไม่มีอะไรขึ้นสีเลยมันไม่ขึ้นสีจริงๆนะ โอเคถือว่าลงคิดว่าซับคิดว่ามันเป็นลงก็แล้วกันคิดว่าลงเป็นเบสไปก็แล้วกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ขึ้นสีเลยก็เถอะก็ สีใน palette สวยมากแต่พอลงจริงแล้วแทบไม่ขึ้นสีเลยแถมสีแม่งไม่ตรงกับใน palette ด้วย ไม่เป็นไรปกติไม่ค่อยใช้สีนี้อยู่แล้วแทบจะไม่ใช้เลยแหละหรือว่าเคยมีเทปหนึ่งใช้ไปแล้วก็ต้องขออภัยนะคะ ก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นสีนี้นะคะสีนี้นะคะเป็นสีออกม่วงๆตุ่นๆนิดนึงม่วงเหรอวะหรือว่าลาเราบอดสีวะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่ามันสีค่อนข้างเข้มกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ มาทาที่บริเวณหางตาโอ้อันนี้ดี อันนี้ได้อันนี้ได้ทุกคนนี้ได้นี่อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันชอบ แล้วก็ ทาตวัดขึ้นนิดหนึ่งนะคะแบบนี้ เยี่ยมยอด อันนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลงอีกข้างนึงให้มันพอๆจะเท่ากันนะคะถามว่าเท่ากันไหมไม่รู้ค่ะแต่ว่าให้มันไปด้วยกันได้นะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นมานิดนึง แบบนี้ น่า อันน่ะ อันนั้นนะมันจะประมาณนี้นะคะ ก็จะพยายามเกลี่ยสองข้างให้มันเท่ากันนะคะถ้าสังเกตก็คือมันจะเป็นงานไล่สีเนาะแปรงตัวนี้นะคะในการที่เราจะจุ่มสีเข้มที่สุดใน palette ค่ะเป็นตัวนี้ เฮ้ยแต่ว่าเราใช้ตัวนี้ก่อนเราจะใช้เป็นสีตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็ใช้สีตัวนี้เข้าไป tap ข้างในนะคะใช้สีอ่อนก่อนนะคะเป็นเหมือน base ลงไปก่อน อันนี้จะเขียนใต้ตานะคะเป็นจุดเด่นของน้องเลย อันนี้จะมีการ tap ออกมาข้างนอกเล็กน้อย แต่ว่าระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าเขียนอย่างนี้มันแก้ยาก เรียบร้อย เสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้เป็นสีตัวแดงที่สุดใน palette นะคะ เราใช้สีแดงที่สุดใน palette เขียนข้างในนะคะ ให้เป็นเส้นตัดนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่พอใจแนะนำว่าให้ใช้เป็น เขาเรียกไงดีล่ะ ลิปสติกสีแดงเขียนเองก็ได้นะคะ มันจะชัดเจนกว่าแล้วก็จะมี texture ที่ดูดีกว่านะคะ มันได้ประมาณนี้นะคะ เราได้ base ทุกอย่างแล้วเรียบร้อย มันจะดูโล่งๆทุกคนแล้วจะดูเหมือนคนที่โดนต่อยตามานะคะ เราจะใช้เป็นอายไลเนอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะกรีดอายไลเนอร์แบบ wing หางขึ้นไป จากนั้นก็จะเขียนให้มันบลางนะคะ อันนี้คือการ wing อายไลเนอร์เรานะคะ อันนี้เราจะ wing ยาวกว่าปกติ เพราะเราอยากให้ลูกตาดูเล็กแล้วก็ดูเรียวค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นปุ๊บเราจะกรีดข้างล่างนิดนึงนะคะ กรีดรอบตาข้างล่างนิดนึง ให้มีความเป็นแอนิเมชัน ประมาณนี้นะคะ จะมีข้อสังเกตตัวละครนี้นะคะ ก็คือขนตาล่างเขาชัดเจนมาก เราใช้วิธีเขียนเอาค่ะ เฮ้ยลืมไปก่อนเขียนเราต้องทำสิ่งนี้ก่อนนะคะ ก็คือการเขียน dolly eye ด้านใต้นะคะ การเขียน dolly eye เราจะใช้เป็นแปรงที่สีอายแชโดว์ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวสีนี้ค่ะ สีนี้นะคะ ก็ ด้วยความที่มันเป็น dolly eye dolly eye ของเราก็จะมีความว่าแบบว่าหนังตาจะดูแบบเอ้า เหมือนฉันมีเป็นคนที่ใต้ตาสว่างและใต้ตาโตนะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เด้เป็น glitter นะคะ สีแบบ ฉ่ำๆขาวฉ่ำๆเลยนะคะ แต้มบริเวณกลางตาค่ะ ขาวลงๆขาวฉ่ำๆขาวฉ่ำๆ เยี่ยมยอดนะคะ ประมาณนี้ ไม่มีใครบอกว่าเยี่ยมยอดฉันรู้สึกเยี่ยมยอดฉันก็จะชมตัวเองค่ะ ประมาณนี้นะคะ เอาใช้นิ้วเกลี่ยนิดนึงให้แบบว่ามีความว่าแบบว่าดูดีหน่อย ถ้ามีความไม่พอใจก็ป้ายบริเวณกลางตานิดนึงค่ะ ให้แบบว่าเอ้ยมีความแบบสะท้อนแสง นิดนึง นี่คือนิดนึงของฉันนะคะ ฉันไม่รู้หรอกนิดนึงของคนอื่นเป็นยังไง แต่นิดนึงของฉันเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคเราก็ makeup แล้วนะคะสองข้างกันเลย แล้วก็จะไฮไลท์กัน ไฮไลท์วันนี้จะใช้เป็นไฮไลท์ไหนดีวะ ไม่เอาไฮไลท์นี้ เอาไฮไลท์อื่น เอาว่าไฮไลท์นี้นะคะ เป็นแป้งนะคะชีบัล04 อันนี้เราใช้แทนไฮไลท์นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่อยากไฮไลท์ชัดขนาดนั้นนะคะ ตัวละครวันนี้เนี่ย ตัวละครไฮไลท์ไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นตัวละครที่ ตัวละครจากญี่ปุ่นมันก็จะมีความแบบว่าดั้งไม่ได้โดดอะไรมากมายนะคะ ดั้งก็แบบพอไปวัดไปวาได้แหละ นะคะ ก็จะไฮไลท์ให้มันแบบว่าดูมีมิติขึ้นมาสักหน่อย แต่ว่าไม่ได้ไฮไลท์เข้มนะคะ เพราะว่าเป็น character ผู้หญิงมันต้องมีความแบบเน้น character ให้ดูแบบว่าอุ้ยน่ารักตะมุตะมิไว้ก่อนนะคะ จริงๆถามว่าตัวละครนี้น่ารักขนาดนั้นไหมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ว่าสวยนะสำหรับเพว่าสวยนะคะ แต่หลายคนก็บอกว่าตัวละครนี้น่ารักเป็นตัวละครที่หลายคนชื่นชอบนะคะ ก็เพชอบน้องเพราะน้องสวยเนี่ยแหละเราก็เลยเช่าชุดของน้องจูนมานะคะ ขอบคุณชุดวันนี้จากจูนด้วยนะคะ ก็จะไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เก็บปีกนิดนึง เราไม่ได้ใช้ไฮไลท์ที่มันหนักหน่วงนะคะ เราใช้ไฮไลท์ปกติเลย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัวไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ในการที่จะปัดแก้มกันแบบว่า contour นิดนึงให้หน้าดูมีความแบบอ๋อมีมิตี้มีมิตี้มีมิตี้ไฮไลท์สีขาวนะคะ ในการลงบริเวณดั้งนะคะ เราใช้เป็นตัวนี้นะคะ เราไม่อยากขาวมาก เพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าอะไรคะพี่เพมึงลงไฮไลท์ขาวเกินไปแล้วนะคะ ก็เลยจะใช้ไฮไลท์ที่ดู soft ลงกว่าทุกคลิปนะคะ ไฮไลท์ก็ควรลงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ จริงๆถึงแม้ว่าจะลงตรงนี้แล้วมันก็ไม่เห็นก็เถอะนะคะ แล้วก็ อ่ะตรงปลายจมูกนิดนึงเพราะชอบโดยส่วนตัวประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะลงเป็นบริเวณของแก้มนะคะ จะลงเป็นสีชมพู pink ๆแบบนี้นะคะ ตัว blush on ตัวนี้เป็นตัว blush on ที่สีน่ารักมากทุกคนเดี๋ยวเราปัดให้ดูนะคะ ก็ใช้แปรงอีเมื่อกี้แหละ ก็ไม่มีแปรงเยอะนะคะ บ้านตอนนี้ขัดสนแปรงใคร donate ได้ก็กรุณาส่งมานะคะ <laughs> ตอแหลแหละดูออกนะคะ ก็เราจะปัดโหนกแก้มไปนะคะ แบบนี้ เราจะปัดช่วงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เยี่ยมยอดนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ปัดบริเวณปลายจมูกนิดนึงให้ดูแบบโอ๊ยมีความชมพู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  ปัดเยอะไปนะคะ ก็ปัดเยอะไปหากว่ามีวิธีแก้ยังไงนะคะ ใช้แป้ง ใช้พับนะคะ สีปกติของเรา สีปกติคือสีนี้นะคะ ใช้พับนะคะ ปัดนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยนี่ จะลดจะมีความแบบทำให้มัน soft ลงไปได้นะคะ จากนั้นปุ๊บเราจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวที่เราเขียนใช้กับตาเมื่อกี้นี่แหละ เราจะใช้บริเวณโหนกแก้มนิดนึงนะคะ ให้แบบหน้า มีความเงาแน่ทอน มีความเงา มีความเงา มีความเงาแน่ทอน โอเค จากนั้นเราจะใช้เป็นลิปสติกสี ออกชมพู ชมพู จริงๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะ สีอะไรก็ได้จริงๆนะคะ แต่ไม่ค่อยแนะนำสีส้มเท่าไหร่ เพราะว่าอุตส่าห์ชมพู pink มาขนาดนี้ จะเป็นสีส้มก็ซะหน่อยก็ดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะ ก็คือสีติดยากค่ะ ยอมรับเขาว่าสีติดยาก สีไม่ค่อยติดปากเท่าไหร่นะคะ อยากให้เขาแบบโอ๊ย ออกความเงาวาววับแวบ มีความแบบฉ่ำวาว แนะนำว่าใช้เป็นตัว tint อันนี้ซื้อมาผิด tint ไปนิดนึง ตอนนั้นจะคอรีเลียนหน้า อยากซื้อเป็น tint ใส แต่กดผิดเป็น tint สี เป็นไงล่ะตอนเนี้ยดูสีดิ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปใส่ชุดใส่วิกกันนะคะ ก็ไป complete look กันเลย แต่ก่อน complete look ไปฟังรีวิวไฟกลมที่วันนี้ได้มาก่อนนะคะ เพราะว่าอยากนำเสนอไฟกลมมาก เพราะฉันอุตส่าห์เดินไปซื้อด้วยตัวเองนะคะ ไปดูรีวิวไฟกลมก่อนแล้วก็มา complete look กันท้ายคลิปค่ะ เป็นไฟกลมที่เราซื้อมาเพราะเราแบบว่าอันเก่ามันพังไปแล้วทุกคน คือจะเห็นว่าเทปหลาย ๆ เทปหลังๆก็ไม่ได้ทำการใช้ไฟกลมเนาะ คือเวลาเราคอสเพย์เนี่ยเราแนะนำไปแล้วว่าสำหรับบ้านใครที่แบบว่าเอ้ยแสงยังมีไม่เพียงพอแนะนำว่าซื้อไฟกลมก็ได้มันเป็นไฟที่แบบประหยัด แต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่าถ่ายรูปดีๆ แบบดูดีไปเลยก็แนะนำว่าให้ซื้อไฟสตูมาใช้นะคะ แต่ตัวนี้เป็นงานจีนนะ โอเคมา คือเรารู้สึกมันดีมากเลยเว้ย คือไฟกลมอ่ะมันหน้าตาเหมือนกันก็จริง แต่ว่าคุณภาพมันแตกต่างกันนะ แล้วก็ความแข็งแรงด้วย อย่างตัวที่เราทำพังไปอันนั้นซื้อใน shopee นะคะ ราคาแค่ประมาณ300กว่าบาท นี่ดู ว้าว ดูดีมากเลย มีความซีลอย่างดีนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถยืดได้อย่างนี้อ้าวดูดีปะ คือด้วยความที่ว่าส่วนใหญ่อะเวลาเพแต่งคอใช่ปะเพจะนั่งถ่ายนะคะ เพก็เลยเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันสามารถปรับระดับได้นะคะ คือแบบว่าตัวเก่าที่เราซื้อมามันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันสูงก็จริง แต่ว่าตัวขาตั้งอะมันเป็นขาตั้งที่แบบว่ามันปรับระยะความสูงได้แค่ประมาณนึงนะคะ ไม่สามารถปรับระยะความสูงได้มากมายเท่าไหร่นะคะ เราจะมีตัวแผงสวิตช์ไฟตรงนี้นะคะ เอาไว้เปิดไฟกันเนาะ ก็เหมือนปกติเลยมีปุ่มบวกเพิ่มแสงแล้วก็สลับไฟนะคะ ไฟน่าจะมี3สีนะคะ แล้วก็ลดแล้วก็ open เปิด เฮ้ อันนี้คือแสงปกติของกล้องนะคะ ที่เราต้องซื้อไฟกลมมาเพราะเหตุเดียวนี่แหละ คือเราสามารถจัดแสงตรงไหนก็ได้เว้ยทุกคน แต่ว่าปกติเวลา layer ถ่ายรูปเนาะเขาก็จะวางไว้ใกล้กล้อง นะคะ แล้วก็ให้เลนส์กล้อง ผ่านมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆไปปรับสีกันเอานะคะ หรือว่าจะใช้เวลาตอนถ่าย TikTok ก็ได้มันก็ work เหมือนกัน ตัวนี้จะมีกี่สีวะ อันนี้ได้เป็นแสงขาวแต่แสงแรงมากเลยทุกคนแรงกว่าอันเก่าอีกนะคะ ก็สามารถลดระดับได้อย่างนี้ มันลดระดับได้กี่ระดับเนี่ย1 2 3 4 5 3ระดับ ก็มีไฟขาว ไฟขาวแล้วก็ ไฟส้ม แล้วก็ไฟสีฟ้านะคะ ปรับระดับได้เยอะจริงๆทุกคนก็น่าจะประมาณถ้าเพตีไม่ผิดน่าจะประมาณ2เมตรนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับใครที่ถามหาพิกัดไฟกลมที่รีวิวไปเมื่อกี้นะคะก็จริงๆเพซื้อมาที่โรบินสันนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับแต่ว่าถ้าใครหาซื้อไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาเว็บไซต์ที่ขายยี่ห้อนี้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ตรง description นะครับ Complete look แล้วนะคะสำหรับ Zero Two ในวันนี้พยายามรับว่าเพไม่ใช่คนขาวพอเวลา cos Zero Two แล้วมันก็จะแอบแบบบงๆสักนิดนึงนะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่างเต็มที่นะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบาย See you later ใครอยาก donate ก็สามารถ donate ได้ที่ใต้คลิปเลยนะมีช่องทางการ donate ไว้ให้ส่วนถ้าใครที่เข้ามาดูเฉยๆไม่เป็นไรขอบคุณที่เข้ามาสนับสนุนผลงานนะคะบ๊ายบาย ก็รูปไปติดตามที่แฟนเพจนะจ๊ะ